สวัสดีค่ะ โค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ Pananchita ทีมหนึ่งหกแปดค่ะ มนเช็ค sound เช็คเสียงก่อนนะ มนไม่แน่ใจว่าภาพมันชัดเจนไหม ถ้าชัดเจนบอกมนว่าชัดเจนนะคะ โอเค น่าจะชัดเจนแล้วเนาะ มาค่ะ วันนี้นะคะ มนก็จะต้องมาบอกว่าสินค้าที่กระแสแรงที่สุดในตอนนี้นะคะ จะต้องบอกว่า เพอร์พีชกับเอชชัวเนี่ย คือแรงมากๆเลยค่ะ อ่ะ นี่เลย นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสินค้าของแบรนด์ Pananchita นะคะ ที่เพอร์พีชมีคุณอั้มพัชราภาอยู่หน้ากล่องนะคะ เป็นดีท็อกใส อ่า เป็นสูตรที่พัฒนามาจากเพอร์เดิมนะคะ สินค้าของแบรนด์ Pananchita มีเพอร์มาแล้ว สอง เวอร์ชัน คือเพอร์และก็เพอร์ไฟเบอร์พลัส และตอนนี้มาเป็นเพอร์พีช เราไม่ได้แค่เพิ่งขายนะคะ เราขายสินค้าดีท็อกเพอร์มานานแล้ว แต่ตัวนี้เป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นนะคะ และได้พี่อั้มพัชราภามาอยู่หน้ากล่อง ก็ต้องขอบคุณพี่อั้มมากๆเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นดีท็อกที่ประสิทธิภาพดีมาก อ่ะ เวลา เวลา เวลาทานนะคะ ก่อนนอน ชงน้ำนะคะ ทานก่อนนอน บางคนแบบว่าชอบ ชอบที่จะใส่มะนาวลงไปด้วย ก็ยิ่งอร่อยมากขึ้นนะคะ หรือว่าใส่โซดายิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ อ่ะ กินให้ได้ผลต้องกินแบบไหนคะ กินให้ได้ผลจะต้องกินคู่กันนะคะ เพอร์พีชและเอชชัวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ เค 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 เดี๋ยวขอปิดก่อนอ่ะ เวลาทานนะคะ ทานสองตัวคู่กัน ประสิทธิภาพจะสูงที่สุดเลยค่ะ เพราะตัว เพอร์พีช เป็นตัวที่เอาออก ดีท็อก ของเสียออกจากร่างกายนะคะ ส่วน เอชชัว จะเป็นสารดีๆเลย สารสกัดดีๆ ที่จะทำให้ร่างกายปรับระบบเผาผลาญจากอายุแบบ อ่ะ บางคน สามสิบ กว่าใช่ไหม สี่สิบ กว่า ระบบเผาผลาญพังใช่ไหม มันก็จะกลับมาให้เป็นสาวๆอีกครั้งหนึ่ง อ่า ตัวเพอร์พีชนะคะ มันจะเป็นซองแบบนี้ อ่า จะเป็นซองแบบนี้นะคะ เป็นซองแบบนี้ อ่ะ กล้องชัดไหมเอ่ยนะคะ จะเป็นผงสีชมพู แล้วก็แบบว่ารสชาติคือพีชญี่ปุ่น แล้วก็หวานเปรี้ยว คือแบบกลมกล่อม คือทุกอย่างผสมลงตัวกันมากๆเลยค่ะ พี่อ้ำนะคะ ทานเป็นประจำเลย เพราะว่า เอ่อ งานเยอะก็ต้องหุ่นเป๊ะใช่ไหม และที่สำคัญคือพี่อ้ำไม่ทานผักค่ะ พอไม่ทานผักก็จะแบบมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายกลับมาเป็นปกติ อ่ะ ช่วยลดหน้าท้อง ใครหน้าท้องยื่นยื่นย้วยย้วยนะคะ คุณแม่หลังคลอด หรือว่าคนที่ชอบกินกลางคืนกินจุกกินจิกกินเท่าไหร่ไม่รู้จักพอเนาะ แล้วหน้าท้องคือหนาหนาย้วยย้วยนะคะ ตัวนี้จะช่วยมากๆเลยค่ะ ส่วนเอชชัวนะคะ ส่วนตัวเอชชัวอ่าส่วนตัวเอชชัวเนี่ยมันจะเป็นตัวแคปซูลนะคะที่เป็นสารสกัดอ่าที่เป็นสารสกัดเดี๋ยวมนเอาให้ดูหน้าตาแบบนี้ค่ะเอชชัวจะเป็นแคปซูลนะคะทานก่อนอาหารเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดอ่าก่อนอาหารกลางวันหนึ่งเม็ดเท่านั้นแล้วก็ทานอาหารได้ตามปกติค่ะตัวนี้นะคะมันจะทำให้เราทานอาหารได้น้อยลงและที่สำคัญอ่าที่สำคัญคือมันจะไปช่วยทำให้ไขมันตรงแบบว่าปีกหลังบางคนบอกมีปีกเป็นก้อนๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีปีกเป็นก้อนๆใช่ไหมคะแล้วก็บางคนที่เอวหนาขาเบียดขาใหญ่สะโพกแบบโอ้โหมหึมามากตัวนี้จะไปช่วยกระชับสัดส่วนค่ะ จะทำให้ตัวเล็กลงเรื่อยๆตัวเล็กลงเรื่อยๆอันนี้เรื่องจริงนะลูกค้าของมนทานนะคะคือชอบมากๆคือทานแบบเอ่อมีลูกค้าคนหนึ่งทานมาหกเดือนนะคะน้ำหนักหายไปสิบเก้ากิโลเลยทีเดียวจะบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะไม่มีสารไซบูทามีนไม่มีส่วนผสมของยาลดความอ้วนใดๆตัวนี้เป็นสารสกัดนะคะที่เรียกว่า L-Carnitine Fumarate ที่ช่วยไปปรับระบบเผาผลาญนะคะที่ช่วยทำให้เพิ่มการเผาผลาญทำให้ร่างกายเนี่ยมีการเผาผลาญที่เพิ่มขึ้นเมื่อเผาผลาญเพิ่มขึ้นนะคะอาหารที่เข้าร่างกายปุ๊บอ่าไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายปุ๊บอ่ามันจะค่อยๆดึงพลังงานออกมาใช้ เพราะฉะนั้นมันเป็นการลดความอ้วนแบบใช้กลไกธรรมชาติค่ะไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีอันตรายใดๆนะคะเราท้าเลยนะคะเอาไปตรวจได้เลยถ้ามีอันตรายนะคะทางแบรนด์จ่ายให้หนึ่งล้านบาทเลยนะคะแต่ถ้าไปตรวจแล้วไม่พบสารใดๆนะคะเราเรียกร้องค่าเสียหายนะเอออ่ะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้นะคะถ้าใครที่ทานต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องมนขอเวลาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณอยากจะทานให้เห็นผลนะคะทานเพียงแค่กล่องเดียวบางทีไม่รู้สึกมนขอให้ใช้ระยะเวลาละกัน ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งเดือนขึ้นไป หนึ่งเดือนเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแล้วอย่าอย่าอย่าเทียบกับยาลดความอ้วนนะคะยาลดความอ้วนนั่นคือเขากดประสาทไม่ให้หิวกินไม่ได้แต่ตัวนี้ทานแล้วยังทานข้าวได้เหมือนเดิมโดยคุณไม่ต้องอดอาหารนะคะอ่าตัวนี้ไม่ต้องอดอาหารเพราะว่าถ้าอดอาหารมันจะทำให้ร่างกายเราอะทรุดโทรมเหี่ยวอ่ะแต่ตัวนี้ไม่ต้องอดอาหารนะคะตัวเอชชัวทานก่อนอาหารกลางวันหนึ่งเม็ดนะคะแล้วทานอาหารตามได้เลยส่วนตัวเพอร์พีชนะคะทานก่อนนอนทุกคืนจะทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีเอชชัวก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของเราดีนะคะสองตัวนี้ทานคู่กันขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งเดือนนะคะ มนรับรองเลยค่ะว่าใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นแน่นอน ถามว่าเดือนแรกลดกี่กิโล จะต้องตอบว่า เอ่อมันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายนะคะ บางคนลดสองโลก็มีสามโลสี่โลมีหมดเลยค่ะ บางคนก็น้ำหนักอาจจะไม่ลดแต่ว่าสัดส่วนลดลงชัดเจน เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถบอกได้ว่าเป๊ะๆคือสามโลห้าโลคือบอกไม่ได้ แต่ทุกคนที่ทานจะใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นแน่นอน เพราะเอวเล็กลง ด้วยความที่ไขมันนะคะ เปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อ และกล้ามเนื้อหนักกว่าไขมัน เพราะฉะนั้นการที่น้ำหนักไม่ลงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ สัดส่วนเล็กลงแน่นอน อ่า โอเค คู่หูกู้หุ่นค่ะ เพอร์พีชกินก่อนนอน ตื่นเช้า โล่งพุงมาก อันนี้การันตีจากผู้ที่ทานจริงเลยนะคะ กล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าซื้อเพอร์พีชสามกล่องนะคะ แถมหนึ่งกล่อง เอสชัวก็เช่นเดียวกันค่ะ เอสชัวก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อสามกล่องแถมหนึ่งกล่องเช่นเดียวกันนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อคู่กันนะคะ อย่างละกล่อง อ่ะ เราส่งฟรีให้ หรือถ้าซื้อเป็นเซตโปรแถมสามแถมหนึ่งนะคะ เราก็ส่งฟรีให้ค่ะ นะนะยังยังไม่หมดยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าซื้อปลีกลองทานแล้วชอบนะคะ ถ้าชอบก็แนะนำสมัครตัวแทนนะคะ สมัครตัวแทนจะได้ราคาสมาชิก และที่สำคัญคือคุณก็ได้ทานไปด้วย และก็ขายไปด้วยอ่ะเขาเรียกว่าได้ทานในราคาตัวแทน และที่สำคัญคือถ้าเอาไปขายก็จะได้สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวอีกด้วยนะคะ มีตัวแทนที่ประสบความสำเร็จกับการขาย เพอร์พีช และ เอสชัว มาเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จกับการขาย เพอร์พีช เอสชัว ก็ได้นะคะอ่ะ ถึงเวลานี้แล้วใครที่อยากซื้อปลีกก็ทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดมนก็ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากเป็นตัวแทนในทีม หนึ่งหกแปด นะคะ จะมีโค้ชมน train ให้ทุกวันเลยค่ะ train ทุกวันไม่มีวันหยุด มีแม่ทีมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นมา train ให้คุณเป็นคนเก่งในโลกออนไลน์นะคะ ใครอยากสมัครตัวแทนในทีม หนึ่งหกแปด ทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดโค้ชมนได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสมาชิกเป็นตัวแทนในทีม หนึ่งหกแปด และทุกคนมี mindset ที่ดีเยี่ยม แล้วก็มียุทธบวนกระบวนท่ายุทธวิธีในการที่จะสร้างคุณให้ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์นะคะ อยากเป็นคนสำเร็จอย่ารอช้า อย่าปล่อยทิ้งโอกาสนี้ไป เพราะโอกาสนี้มันอาจจะไม่หวนกลับมาหาคุณอีกนะคะ ถ้าอยากเป็นคนสำเร็จนะคะ ทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้มนไปก่อนนะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ